สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด Aurora Store นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ 2 แล้ว เพราะว่าคลิปแรกมันจะเป็นการดาวน์โหลด Aurora Store ผ่านทางหน้าเว็บเขา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหน้าเว็บถูกปิดการดาวน์โหลดไว้ ผมก็เลยทำเป็น APK นะครับ ใส่เป็นลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ แปะไว้ใต้คลิปนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเวลาดูคลิปนี้แนะนำให้ดูผ่านทางที่เป็นเบราว์เซอร์ เพราะว่าถ้าดูผ่านทางที่เป็นตัว YouTube Ware นะครับ เวลาเรากดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นเบราว์เซอร์ตัวอื่นให้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือในตัวเครื่องมันก็ไม่มีติดมาให้นะครับ เราต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมยุ่งยากหลายขั้นตอนก็เลยเปิด YouTube นี้ในหน้าเบราว์เซอร์แตะไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์โหลดแอป Y6P นะครับ หลายคนเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วก็ดาวน์โหลด ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิป เมื่อเรากดลิงก์ไปแล้วนะครับ ก็คือ มันจะได้เป็นหน้าต่างแบบนี้มาให้ แล้วเราก็กด แตะไปเลยนะครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลด เดี๋ยวรอมันแป๊บนึง ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วยนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์ดาวน์โหลดด้านบนมาให้ แตะไปเลยแล้วก็กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะถัดเป็นหน้าการติดตั้งให้เลย แล้วเราก็ทำการกดติดตั้งเลยครับ ก็กดเปิดได้เลย กดต่อไปกดถามเพื่ออนุญาต คลิปแรกนะครับที่ผมทำเนี่ยมันจะ กดตรงไม่ระบุชื่อก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้แนะนำให้ลงชื่อเข้าใช้แบบ Gmail นะครับ หรือบัญชี Google แตะเลย เดี๋ยวผมขอใส่ Gmail แล้วก็ Password ก่อนนะครับ โอเค ใส่เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลย กดยอมรับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันหน้าตาก็จะคล้ายๆกับGoogle Play นะครับ ก็การตั้งค่าของเขา มันก็จะมีที่เป็นตัวเปลี่ยนภาษาการติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่จะเข้าไปตั้งค่ากัน เนาะ แล้วก็การอัปเดตมีแอปอะไรที่อัปเดตบ้าง แต่อย่างเช่นที่เป็น Line นะครับ Line Man แล้วก็ Food Panda อะไรเงี้ย ถ้าดาวน์โหลดใน App Gallery แนะนำให้อัปเดตผ่าน App Gallery อย่าอัปเดตผ่านตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะถามหาบริการของ Google หรือถามหาเวอร์ชันใหม่อะไรต่างๆ มันจะเกิดปัญหานะครับ Line Food Panda Line Man อะไรประมาณนี้นะ ถ้าดาวน์โหลดในที่เป็นตัว App Gallery ไว้ นะฮะ แล้วก็ ที่เป็นพวกเมนูต่างๆนะครับ จัดเป็นหมวดหมู่ไว้เยอะแยะเลย แต่สำหรับบริการบางตัวนะครับ ก็คือหรือแอปพลิเคชันบางตัวอย่างเช่น Google Classroom Google Meet อะไรเงี้ยมันมีให้ดาวน์โหลดก็จริง ดาวน์โหลดติดตั้งได้นะครับ แต่มันจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ เพราะว่ามันต้องการใช้บริการของ Google เอาง่ายคือแอปบางแอป มันติดตั้งได้ แต่ไม่สามารถรันการทำงานได้ เพราะว่ามันต้องใช้บริการของ Google นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำไว้เบื้องต้น ส่วนการดาวน์โหลด YouTube นะครับ ผมทำเป็นคลิป แล้วก็มีลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งของผมได้เลยนะครับ เป็นคลิปก่อนหน้านี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ